Years on the east coast. And it's time to go home. Welcome to Los Santos Airport. Carla Sweet. What's up, sweet? You want? This mama. She's dead, bro. Hernandez. hey that's my paper man that's money this is drug money my money man hey don't worry about it i'll fill it out later <sighs> welcome home carl glad to be back you haven't forgotten about us have you boy hell no officer ten i was just wondering what took y'all so long get in the car ease up man damn watch your head ah. oh, I <laughs> bet. get out of here you greaseball bastard stupid Mexican oh hey sorry my bag hey man my bag how you been Carl how's your wonderful family I'm here to bury my moms so you know that yeah I guess I do. so what else you got shaking Carl every city now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. But well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendleberry. A fine man, I might add. Work fast, nigga! You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll fight. <laughs> In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. <laughs> Y'all can't leave me here. This ball is country. I thought you said you was innocent, Carl. You don't bang Stop 58. We'll see you around like a donut, Carl. <laughs> <laughs> Officer, handlebars down. We'll be right over here, yeah. Hernandez. Ah, oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights baller country. Now I ain't represented Grove Street in five years. But the ballers won't give a shit. So I did the con like a แม่กินเวลาไปสามนาทีกว่าๆ,ๆนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม GTA San นะครับผมเปิดเรื่องมานะครับผมก็ได้นั่งรถตำรวจเล่นลนะครับอันนี้ก็เป็นเลือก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 ,เล,อกเลือกครับเอาตัวไหนดีอันนี้ง,ง่ายนยครับผมเราก็ เกิดมาก็ไม่มีมากกันนะครับเราก็จะต้องปั่นจักรยานนะครับผมไปที่บ้านของ CJ นะครับช่วงนี้ห่างหายไปนานครับคลิปไม่ค่อยได้ทำเลยพอดีเนี่ยขึ้นมาได้ครับผมทำไมจะต้องบีบแต่เฮ้ยเดี๋ยวตก วันนี้ก็จะพาไปตะลุยนะครับผมอโอ้ <ไป S 1> ตกใจรถตำรวจมาจิงทุก <ไป S 1> คนเดียวกันเ<ป>อ้อาเอาเมาวะเนี่ยเมวาวะเนี่ยครับผมวันนี้เราก็จะพาไปทำภารกิจกันก่อนนะครับผม Grow Street ถึงแล้วครับผมบ้านครับไม่ได้กลับมานานมากไปเข้าบ้านดีกว่าบิ๊กสโม้โอ้กลุ่มกบ,บานเศร้าเลยนะครับตอนนี้ รูปใครวะโอ้ oh, ไม่มือทะลุรูปเฮ้ยเสียงในหัวไม่โอ้โหหลอนบอกแล้วอย่าเล่นเยอะมาแล้วอาการหนักแล้วผีหลอกแล้วกูวะบวชจุเก้าอี้ตั้งภาพไม่นะโอ้โหไมเกนนะไม่ใช่เศร้าเศร้า แต่มาเศร้าโอไม้มึงตัดไหล่เฮ้เฮ้ยการหนักจำกันไม่ได้ซะแล้วโอเคโอ้โหดูด้วยห่าล้นขนาดนี้ The spreeks is cold dog. Like it says in the book. We are blessed and cursed. What fucking book? The same things make us laugh. You want to drive? Yeah, that's cool. Nice car, smoke. You know me, that's not good. Keep the value and keep it don't us I miss you these five years, man. gonna be real happy to see you. I'm doing something else. เหมือนรู้จักตลอดหรือเปล่าเรา CJ เฮ้ยเพิ่งเขียนกันนกหัอ๋อสีสหายกำลังจะเดินมุขรถนะครับผม เ a ่ปั่นจักรยานอีกแล้วเหรอครับผมภารกิจแรกนะครับเราก็ต้องปั่นจักรยานกลับบ้านนะครับผมยากมากเราก็จะมี ไอ้แก๊ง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 อะไรวะแก๊งม่วงวะไล่ฆ่าเรานะครับผมเราก็จะสับรอยอย่างนี้นะครับเดืยาวเอาอยชนเนี่ยไม่นักเล่งว่ะโอ้โหแม่งเบียดเรานะเฮ้ยเฮ้ยวาววาววาวจะเอาเปล่าเอาเปล่าลงมาเด็ดลงมาเด็ดเฮ้ยดึงมันนะลงมาจากรถเถิดโถ่ CJ มีขึ้นล่วงเหรอครับผมเราต้องมีชีวิตรอดกลับไปนะครับ เห็นเราก็จะแบบมิช huh. ช oh, oh, oh. ั่นเฟลล์ว่ะับผมเกมในตำนานนะผมเกมสับยกไปหนึ่งทีเฮ้ยฮะฮะฮะสับโดดครับสับโดดมาดิครับก็มาดิครับมาดิครับปังง What what the fuck โง่แล้วครับ อันนี้นโอ้โหขับรถชนตู้หวัวอะไรวะตู้ยามวะป้อมยามวะพักไปไหนอแหละแซงครับแซงครับแตกปลายโอ้ <c oughs> ไม่ได้ตั้งใจ <c oughs> อะไรน <c oughs> ี่ต้องลองด้วย อ้าวอ้าวหาเรื่อหาเรื่องเอาปะ้าีกว่าใครที่รู้จักเกมนี้เนี่ยก็นะอายุก็ประมาณนึ่ะ เกมในตำนานนะผมเกมนี้เดี๋ยวเราจะเล่นแบบว่ามิชชั่นแบบว่าไปเรื่อยๆนะครับผมก็จักรยานเช้าดุพวกมันเนี่ยนี่ยกล้อแซงโชว์เลยเอาเดะเอาเดะเอาเดะสับเยูโอ้โหยกยาวครับยกยาวโอ้โหโอ้โหเฮ้ทุกคนดูในเงาเด้ เงาวะมันไม่มีเงาจักรยาน,รมนมันมีแต่เงาตัวคนอะหลอนแล้วเลยเอาตะลดืดโอเคปีนกำแพงซะแล้ว <im itation> เดี๋ยวมันว่าเรามาช้ากว่ามันจอดรอมันกนโอ้มันไปจอดรอเราโอ้โหทุกคนเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ๋ I niggas who's to So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. The last thing we need is your help. Man, I won't let you down, I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired, I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Hey, do one. Yeah, and get yourself some colors, fool. ออเออนี่แล้วพูดอะไรมากมายขับจักรยานยกล้อตั้งนานแลยเพิ่งมาพูดตอนจบบ้าปะเนี่ยอ๋อมันบอกให้เราเข้าไปเซฟนะครับผมในบ้าน <appears> เรียบร้อยครับภาร,รกิจแรกชิลๆด้วยเอารถเข้าไปเก็บ่อนนะครับผมรถประจำตำแหน่งนะครับ <appears> เราก็จะเข้าไปเซฟบ้านนะครับผม มาดูเลือลดเราดิอ๋อเดินในบ้านนี่ก็เรียบร้อยนะครับผมมิชชั่นแรกนะครับไอโทรศัพท์มาอีกแล้วเนะี่ย ไอ้ไม่คุยเดี๋ยวปิดคลิปก่อนก็ในกรณีวถ้าอยากให้มีคลิปหน้าอีกก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับผมข้าช่วงนี้ก็อาจจะเป็น GTA ก่อดนะครับโอ้ยโทรอะไรนักหนาวะคนปิดคลิปไปหมดเฮ้ยก็ไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมหรือว่าอยากให้ทำ อ,อยากให้ทำอะไรใน GTA s a ถ้าทำได้ก็คอมเมนต์มานะครับผมเดี๋ยวจัดให้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมไปแล้วครับ